ระวังนะข้างนู้น อุ้ย ปลาใหญ่ติดแล้ว
คนละทีกันนี่
อุ้ย ติดแล้วนะจ๊ะ โอ้ พี่บีบ บีบหัวมันก่อนแล้วอย่าให้มันหลุดมือ สวัสดีค่ะ พบกับสาวปูกับลุงบ่าวนะ กับช่องตามติดชีวิตสาวปู ค่ะ วันนี้ลุงบ่าวกับสาวปูพามาทะเลมาวางอวนกันอีกนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> ว่างอีแหละ คนอื่นอยู่นะ
เด็ก
น้ำแค่ขึ้นแล้วนะพี่นะ ตอนนี้นะ นี่ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะเข้ามา รุ่นไหนได้พี่ แบบนี้รุ่นกุ้งไหม นู่นนะ ไกลๆ นู่นคนมารุ่นกุ้งกันนะ
เออ นู่น
ลุงบ่าวกับสาวปูยังวางอวนไม่ได้นะตอนนี้ น้ำยังขึ้นไม่เต็มที พอเริ่มดันขึ้นเลยนะ น้ำยังตื้นอยู่ ต้องให้น้ำขึ้นมาตรงที่ลุงบ่าวยืนนี่ ให้ถึงขาก่อนลุงบ่าวว่าถึงจะวางได้ ด้านหลังนู้นน้ำยังตื้น ถึงยังเป็นใบไม้นะ เป็นหญ้าทะเลนะพี่นะ วางไม่ได้ในแนวนั้น หญ้าติดอวนนะ ไอ้ร้อยพี่ จับไปได้ลุง กุ้ง ดูสิ กุ้งสวยงามเหรอ โอ้ กุ้งอะไรวะพี่ แบมือตั้งบนมือสิ กุ้งอะไรวะ
โอ้ ตาม
สวยล่ะ ลุงบ่าวอุตส่าห์ไปจับมานะ
กุ้งอะไรเนี่ย สวยงาม กุ้งสวยงาม สวยปะ มาตรงนี้จ้า เดี๋ยววนนะ เล่นนู้น เราพูดแนว มานี่ ตัวกินวน
แสงไฟผี แสบตาเกิน
โอ้ย โอ้ย อย่าอื้อ
หนีบแล้ว หนีบแล้ว ปูได้ปูมา ปูมาจ้า อู้ ลุงบ่าวได้ปูดำ <laughs> ปูดำตัวใหญ่เลยนะจ๊ะ
จับได้ไหม
ระวังนะลุง
ดำไม่เหมือนคนอื่นนะลุงเออ
โอ้ ผีความไม่ดีจ้ะ
อย่างนั้นน่ะ
โอ้เชี่ยวแทน
ไม่ได้ดิ จับตาม
ระวังนะคะ อุ้ยปลาย่อยติดแล้ว
คนละทีกันนี่
นี่ อุ้ยติดแล้วนะจ๊ะ
โอ้ย
โอ้ พี่บีบว่ามันก่อนแล้วอย่าให้มันหลุดมือ อุ้ยดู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  ปลากระบอกนะจ๊ะ ลุงบ่าวว่าเสียงคลื่นเรียกว่าวู้ดี <laughs> ถ้าปูว่าเรียกปลาติดลุงบ่าวว่าเสียงคลื่น บีไปแน่นเลยนะอย่าให้หลุดมือ ใส่ในเสื้อในนุ่งผีในเปล่าในทุ่งยาม เดี๋ยวมันโดดอุ้ยเสียงติดแล้ว นั่นได้ชูกันดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นตัวใหญ่เลยทุกคน ดูนะไปลุงไปต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว จับอ้วนขึ้นมาก่อนมันฟังดินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้
ปูเลย
มา
โอ้ปูมาสองตัวเลยมันจะไปกินปลาปักเป้าท่ะ นะ
ไม่รู้
เอาปักเป้าก็ใส่ไปก่อน
ไม่ได้ โอ้ปลา
เอาหยิบหยิบหยิบ อุ้ย ไปดูไปดูไปดู
ปลาทุ่งมัน
ปลากระบอกตัวใหญ่อีกแล้วนะจ๊ะ
วางอ้วนเป็นจะปลดปลาไปก่อนเป็น
<laughs> สั่งมันแหละปลดอเอง
รถเก็ดลุดหมดเลย ใช่แล้ว
ปลากระบอกสองตัวแล้วจ้า
ลาวเยอะ
ไปเลย ปูมาอีกนะคะ ตามลุงบ่าวไปตักกันเรื่อยๆ
ยังไม่ลาว
นั่นแหละฐานแหละ ฐานน้อยมาตักไว้ถูก
ลาเลยเหรอลูก
แล้ว ปูม้านะคะ นี่ทั้งปูดาวปูม้าปูดำนะ โอ้ยรอบแรก
ปลาบอกสองตัว
แต่กับปลาบอกสองตัวใหญ่ๆ เลยนู่น
ช่วย
ฮะ
ช่วยช่วย
เนาะ ใส่ใหญ่ๆ เลย ปูดำปูม้าปูดาวได้ครบ เห็นไหม โอ้ ปูม้า ปูม้าจ้า ปูม้าแล้ว อู้ ปูม้าอีกแล้วจ้า
เราไปเที่ยวไปแล้ว
เห็นไหม ปูม้าอีกนะคะ ปูม้ามากินปลาอยู่นะ ปูม้าเพ ลุงบ่าวว่าปูม้าเพ
ไม่อะ มันอยู่ที่ไหน
ปูม้าอีกแล้วจ้า ได้ล่ะ โอ้ ปูม้า ปูม้า
ลูกไป มาดิ ไม่มีเรื่อง
ปูม้าจ้า
ใช่แล้ว
สามตัว ลุงบ่าวกวาดนะอีกตัว ครูดคลาด ครูดคลาด ตัวนู้นปลาได้เดี๋ยวรุด ข้าวข้าวนะ ปูม้านะจ๊ะ
ครับผม
นี่นะ ทั้งปลา ทั้งปูมา แลอีกรอบแล้วกลับเลยนะ
ปูม้า ปูยินเนี่ย เออ ปูนู้น ปูม้า เออ
ปูดำ
ปูดำ เออ คนกินได้แล้ว ดีละ
ระวังมือนะจ๊ะ
ระวัง ระวังไง ระวังในป้ายเลย
ขาไปก่อน <laughs> ไม่มีมือ ขาไปก่อน
ไม่เตรียมคาดอ่ะ โอ้
อุ้ย
อะไร
อันแหละ
หยิบติดมือแล้ว
ได้ปู
ได้ก็พอมีมือติดอยู่นี่ เอ้า ดีอย่างนี้ เปิดใจก็เปิดไปกันหน่อยอ่ะ
ปิด นี่นะคะ ผลงานวันนี้ ได้เต็มกะละมังเลย ทั้งปูดำ ปูม้า ปูดาว ปลาบอกนะ นี่ปูดำตัวใหญ่ ปลาบอกก็ตัวใหญ่เลยนะคะ
ได้กลมพอดีเลย
เต็มคุ้ม เต็มกะละมังเลยจ้า ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ